โยโรก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมนะครับ ซี โฟร์ นะครับ ก็ในวันนี้อ่ะ ก็อยู่กันในเกม ROV นะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟไทยนะ ผมไม่ได้จะมาเล่นอะไรนะครับ วันนี้ผมจะพามาแจก แล้วก็สอนเล่นเซิร์ฟ beta นะครับ ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างเนาะ ก็ถามว่าเซิร์ฟ beta คืออะไรครับ เซิร์ฟ beta จะเป็นเซิร์ฟทดลองเล่นพวกตัวละครฮีโร่อะไรต่างๆครับ แล้วก็อาจจะมีสายอัปเดตนะครับ แบบ พวกสายทำข่าว ROV อะไรเงี้ยน่าจะถูกใจนะครับ ไว้สำหรับเล่น ROV Beta เนาะสำหรับทำข่าวนะครับว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเกมจะอัปเดตอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็มาดูกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่หน่อยดีกว่านะครับ อย่างกิจกรรมตัวใหม่นะ ก็คือโบบารอนนะครับ มาแล้วนะครับ ก็คือมันมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งทำคลิปนะ สามารถไปทำกิจกรรมรับกันได้นะครับ มี skin เช่าให้แจกด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอรับตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะครับ ลืมรับเดี๋ยวไม่ได้รับสักที ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปรับชมกันได้เลยครับผม Let's go ก็ในตอนนี้นะครับ เราอยู่หน้า TikTok ของช่องเมธาสิทธิ์เต่าพักชยานันท์นะฮะ อ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่องนี้เนี่ยผมได้ลิงก์ อ่า ROV Server Beta มาจากช่องนี้นะครับ ไปสามารถไปสนับสนุนกด Follow ให้พี่เขาได้นะครับ ขอบคุณช่องพี่เขานะครับ ที่ทำให้เรานะครับมีเซิร์ฟ beta เล่นเนาะ โอเค พอแล้วก็ให้เราครับกดตรงที่ Open Link ตรงนี้นะครับ กดลิงก์ไปเลย นะครับ มันก็จะเป็นลิงก์ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นลิงก์ของพี่เขาเนาะเขาทำเองหมดเลยนะครับ ก็สามารถไปสนับสนุนพี่เขาได้อีกทีหนึ่งนะฮะ จากนั้นกด สาม จุดแล้วกดเปิดเบราว์เซอร์ครับประมาณนี้ แล้วมันจะเด้งเข้าหน้า Google Chrome ให้เรานะฮะ จากนั้นให้เราครับเลื่อนลงมาแล้วหาคำว่า อ่าดาวน์โหลด ROV Server Beta นะครับ นี่อันนี้นะครับ ตรงนี้นี่ อันที่สามนะฮะ ก็กดเข้าไป จากนั้นกดดาวน์โหลดครับ ปึ๊บ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยคือผมดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นลิงก์อันนี้นะ อันแรกเลย จากนั้นก็กดนะครับ สมมุติเราโหลดเสร็จแล้วนะ ปึ๊บ อ่า ของผมจะเป็นกดอัปเดตนะฮะ เพราะว่าก็คือ ROV Server Beta นะครับ อันนี้ที่ผมโหลดเนี่ยที่ผมให้นะครับ มันเป็นเวอร์ชันเก่านะ แต่ว่ามันสามารถอัปเดตได้นะครับ ก็คืออัปเดตจากตรงนี้หรือในตัวเกมก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมนะครับ ก็อย่างแรกที่ผมอยากจะบอกเลยนะครับ ในในช่วงนี้นะครับ ในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็คือ Garena หรือ Facebook เนี่ย ต้องเป็น Garena ที่ไม่เคยมีประวัติล็อกอิน RoV ไม่ว่าจะเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟไหนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงโดนแบนได้นะครับ โดนแบน Garena เนาะ เพราะว่าเพื่อนผมเคยโดนแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็น Garena ที่ผมสมัครมาสดๆร้อนๆเลยนะ ก็คือสมัครตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ช่วงรีวิวตัวละครใหม่นะฮะ ก็กดอนุญาตไปครับ จากนั้นมันก็จะเข้า ROV ให้เราเลยนะครับ เข้าเกมแบบปกติเลย นะครับ นี่ ก็เนี่ยครับแจกตัวละครนะครับ อันนี้เป็น skin อ่าใช่ไหมเป็นไวโอเลตนะครับ ก็จะแจก มันก็จะแจกเหมือนอ่าพวกเจ็ดวันผู้เล่นใหม่นะครับ ประมาณนั้นเนาะไม่ต้องสนใจครับ ก็เริ่มมานะครับเขาก็จะให้เงินมาเนี่ยที่จริงให้มาสองแสนนะ แต่ว่าผมเอาไปอัพ rune ให้หลามแล้วนะครับ แล้วก็ไปซื้อหลามมาเนาะแล้วก็เพชรอีกสามหมื่นนะครับ นั่นก็คือบิลโลนะครับ หรือหลามนะ ผมขอเรียกว่าหลามดีกว่านะครับ เพราะว่าผมถนัดอย่างนี้เนาะเพราะว่าตัวเกม เอช โอ เค มันก็ชื่อหลามนะฮะก็ผมขอจะพาไปดูไอเทมนะครับ ที่จะมาใหม่เนาะแต่ว่าขอรอมันโหลดแป๊บนึงนะฮะโอเค เรียบร้อยแล้ว ก็ไอเทมที่จะพามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นแค่ไอเทม roam เฉยๆนะ ก็จะเป็นพวกประมาณนี้นะฮะก็ถามว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมผมมองว่าไม่ได้เปลี่ยน stat อะไรมากมายนะครับ ก็อันนี้นะครับคือหน้าตาของตัวละครใหม่นะ ก็ไอเทม roam มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีโล่เปิดตานะครับเร่ง speed ป้องกันสถานะนะครับ แล้วก็เลือด heal นะฮะก็มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะนะครับ มันเปลี่ยนแค่โมเดลเนาะ ส่วนไอเทมประเภทอื่นก็น่าจะไม่มีอะไรเข้ามาใหม่นะครับ ในตอนนี้เนาะ แต่ถ้ามีผมก็อาจจะมาอัปเดตให้ทุกคนเห็นนะครับ ก็ยังมีแค่ไอเทม roam เฉยๆนะที่มันเปลี่ยนโมเดลนะครับ แต่ว่า stat ก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ก็โอเคครับ หมดไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เซิร์ฟ Beta เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่ยังไม่มีอะไรให้น่าเล่นนะครับ ก็คือเรายังเล่นกับ bot อยู่เนาะ ก็จบขอจบคลิปไปเลยกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ Have a good game ครับผม